นี่ครับ สวัสดีครับ กลับมาบ้านแล้วครับ กลับมาขอนแก่นแล้ว มาเบิ่งนาหกหกครับ หกอีหลี โอ้ เดี๋ยวเบิ่งภายใน พื้นที่นาก่อน <laughs> โอ้ เขางามแน่บ่งามแน่มีแต่หญ้า หกตัว เบิ่งกล้วย กล้วยออกหน่วย เกือบสุดต้น มันส้มบ่
จักนี่มันล้นดากดิบแล้วมันขาดดากมันสิซิมึง
โอ้ คือสิส้มๆหวานๆนะ มันเริ่มนี่แล้ว
สมสมหวานอยู่สมสมหวานหวานน่ะทั้งหวานอยู่
อ่า กินไปคืนหนึ่งก็สิหวานพอดี โอ้ผักบุ้งเลยมาแต่ทั้งว่าแปรเด่น <laughs> ลองเก็บในมันมาถิ่มลงเบิ่งหาหกใน กำลังงาม
ตัดไว้ออกก็รู้มันน่ะนี่ใหญ่พอลูกก็บอกมันตัดบ่ตัดให้เบิดกะว่าตัดเบิดนี่ให้มันขึ้นไม้น้ำใต้เฮาเป็นห้วย
อืม นี่คันน้ำร้อยจังสิข้าวเดียวก็งามนี่ยืดไว้ครับ
นั่นล่ะมันหัวนี่น้ำแล้วก็หัวแล้วว่า
อืม
ตัดเอาออกให้แปลนก็เป็นจังค่อย
นั่นต้องฝังท่อกันฝังท่อแล้วเงยขึ้นยามน้ำมันค่อยเพียงพอดีมันค่อยบ่ล้น
อันนั้นน้ำมันหัว
อืม
จากมัน
โอ้ยอิหยังของออกไป แล้วแม่ไปเซ็น แม่ไปทางใด
แม่มขึ้นว่าทันเลยไปมุกนี่อยู่ไป
โอ้แม่บ่คงเกิด
มันลงหลกหญ้ามันเลยบ่เห็นหัวคน
โอ้โอ้สูง เขาสูงแล้วต้น โอ้สูงแต่ขอบขอบที่เขา กลางมีแต่หญ้า
โอ้ยบ่ต้องห่วงกันป้า ไปว่า
ขอบขอบงาม กลางเป็นหญ้าเลยเป็นเดินเลย
พ่อ30 สอบพ่อ
อืม
ข้าวเจ้ายังพักข้าวเจ้ายัง ข้าวเหนียวยังไง อยู่ข้าวเจ้านี่สิได้พอ10
โอ้
สอบบ่
มันได้กินแต่หม่องสามตัวนี่
ให้กับบ่มีแม่สิได้2 สอบบ่
ได้กินแต่หม่องสามเอาต้น โอ้สิได้เฮ็ดห่านให้มัน ตีไม้ด้วยกันนะ
ตอนนี้เบิ่งจังกลางๆนี่เลยมือนี่แม่ป้าก็เอาก้ามาโลกอันโลกหญ้าได้ดำบัดมันหันเฝ้าดำทั้งคุณเด้
อืม
เฝ้าขึ้นไปดำทั้งเทิงน้ำ มันก็เลยได้ซ้ำนี่มันไม่ได้เท่าไรก็เอาซ้ำมันละเฮา ปีหน้าเฮ็ดไหม แต่ว่าให้นั่นพอลุงขังน้ำไว้ให้เต็มหม้อคอกแล้วให้ทั้งหลาย
โอ้ให้
จะว่าล้นออกมาที่พุ่นละ
โอ้
เขาก็อันหัวขาดลงมาอีกพุ่นละ
นี่จะต้นสโหนแตนล้ามหลายครับที่ต้นสโหนให้ที่ไถเอาเตย
ให้ไหน
ให้นี่
เจ้
อยู่กลางไปลกตอนรอบที่แล้ว
อืม
ลกก็ได้แตนล้ามหลาย
โอ้ยแต่โลกของป้าภาค อันกระตอดก็รูด
ถ้าน้ำต้นมะพร้าวนี่ก็มีแน่เด้อ
เจ๊เกิดอยู่โกของสินหันหลายผักมีแต่ห้างใหญ่ๆจัก
เดี๋ยวปีนี้คือหลายเลยปีว่าหันบ่มีเลย
ปีบางหันมันมีอยู่โกสินิมบัดนี้มีอยู่โกสิน
อืม วันนี้เริ่มแพร่หลายแล้ว โอ้เขียยังบ่ตายตัน โอ้อันนี้ก็ใกล้ล่มแล้วเถือบ อันตรายแล้วโอ้เสานี่ออกแล้วเสากล้อง อ๋อ ห้อง เบิ่งเสานี่ ตัวค้านออกจากเสาแล้ว เดี๋ยวบ่เห็นมืดอันนี้ โอ้มันมางำกับกล้อง ค้ำกล้องไว้ต้น โอ้โอ้โอ้ โอ้ <laughs> กล้องหักซะเนาะ เบิ่งหัวเสาบ่มีหยังค้านมาอยู่เลย <laughs> ค้านกับหัวเสาอยู่คนละมุมกัน เรา ตัวบ้าน ตัวบ้านกับเทือบแยกออกจากกันโดย สมบูรณ์ <laughs> เหลือแค่สายไฟเส้นเดียวสายกล้อง โอ้ อันนี้ก็สิกันสาดไปอยู่ดอก โอ้โห ฮะ
ต้นนั้นส้ม
<laughs>
ต้นนี้ยังไม่หวานสม
อืม
หวานอมเปรี้ยวต้นนี้สมอย่างเดียว ขนาดว่างอมมาเนี่ย
อืม ก็นกมาเฮ็ดทางอยู่กล้วยกัน โอ้ ออกไล่กันละกล้วย โอ้เคียนี่ห่างเป็นตางามอยู่ เคียนี่ก็ <laughs> นกมาเฮ็ดทางอีก โอ้ต่อไปเคียนี่แต่สิแก่ เคียพุ่น โอ้อันนั้นออกปีใหญ่เลย กล้วยหลายครับกล้วย โอ้กบเขียว กบเขียว เกาะเหนียวเนึบ ต้นนั้นตัดไปกินละต้นแรก ครับผมเอาเลยเอาไปกินเลย โอ้ปลาโอ้ปลายังเหลืออยู่ตัวนี้ ปลาสลิด <laughs> หลายอยู่ตัวนี้ โอ้ปลาบ่อนเต็มเลย น้ำใส่จักหน่อย กุ้งก็หลายบักหอยก็หลายบักหอยแม่ซื้อมาปล่อย งามเลย กล้วย ปีกล้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฮะ อันไหน ผักบุ้งบ่ได้ไว้เด้ เสร็จแล้ว <laughs> โอ้
ติดเขาเป็น งาม
บ่ในมันปิวมาดิ
แม่นขาดสิเป็นได้ นี่แหละมันเป็น
โอ้ข้าวกำลังงาม
เออมันงาม นี่สิตัดออกกันนั่นเนาะ
โอ้ แก้วมังกรตัวนี้งามครับ
แม่ป้าสิมาตัดเอาไปปลูกน้ำอื่นมันหลายถึงไปทาง
นุ่นต้องตัดน้ำขางหัว
มันไปทางหน้าเป็นทางเป็นติดถ้าเป็นติดอยู่บ่ได้มาตัดหญ้า
นี่แหละ นี่แหละ ใหญ่มาปลูกน้ำขอบสาหลายเที่ยละ เบิ่งสวนมะพร้าวกัน ป่าพร้าว โอ้ ตัวนี้งาม สูงแล้วต้นวันที่บ่รอด ใบเขียวงามครับ พอห้อยตัดไปแย้งออก โอ้ อย่างงามเลย นี่ต้นมะม่วงก็ยังอยู่ครับ ต้นมะม่วงแก้วขมิ้น ยังอยู่ดีเหมือนเดิม ไม่แตกยอด ไม่แตกดอก ซ้ำเก่าครับ กล้วยที่ปลูกไว้ ที่เฮ็ดคลิปกล้วย เหลือสามต้น เหลือสามต้นตรงนี้ บ่ได้รดน้ำ โอ้ ข้าวงามแล้ว โอ้ ลูกใหญ่แล้วครับ มะพร้าวเรา มีแตนบ่นี่ ย่านแตนวะ เบิ่งนำไต้ใบดีๆ แตนสิตอดตา เออ หน่วยใหญ่แล้ว โอ้ ใหญ่กว่ามือ ใกล้แล้วครับ ใกล้พอกินละ ถิ่มไว้อีกจักเดือนหนึ่ง โอ้ อันนี้ก็บ่สมบูรณ์ปานใดครับ มะพร้าว โอ้ ยอดมันขดตัวนี้ เบิ่ง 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 ยอดมันออกต่อกันแล้ว มันอ้วน อ้วนหม่องนี้ หม่องนี้จ่อยบัด โอ้โห มะพร้าวป่วยครับ มะพร้าวป่วย มะพร้าวบ่ดี เบิ่งหน่วยมันหล่นเต็มเลย หากร้อยเต็มเลย รากพร้าว เดี๋ยวรอลุ้นต้นนี้ครับ ต้นนี้ ต้นพวกในสวนน่าจะสมบูรณ์กว่า แต่ต้นนี้บ่สมบูรณ์เลย เฮ้ย เสียดายแต่ว่า แก้ปัญหาจั่งใดครับ มะพร้าวยอดขดจั่งซี้ น่าจะแมงครับ น่าจะแมงลง เห็นบ่ ยอดมันขด เหลือแซงละหน่วย โอ้ ใหญ่กว่ากำปั้นละ ใหญ่กว่ามือละ เท่าหัวเด็กน้อยละ โอ้ ต้นนี้ก็สูงเท่ากันละ โอ้ น้ำบาดาลไหลดีไหลตลอด24 ชั่วโมง โอ้หญ้าหลายหญ้าหลาย มะพร้าวก็ มะพร้าวงามแน่บ่งามแน่ ตามๆกันไปกับมะพร้าวก็ได้ ต้นนั้นปลูกใหม่กำลังงาม ไป พามันย่างเล่น ย่างเล่นชมสวนครับ โอ้หญ้าหก หญ้าหกมาก ย่างเบิ่งเขาดีกว่า โอ้โหต้นแค่ เฮ้ยไปเบิ่งมันดีกว่า มันห่างดี โอ้โหบ่อกุ้ง <laughs> บ่อกุ้งตอนนี้กลายเป็นเฮ้ยโอ้เหยียบดอกไม้โอ้โหขอโทษขอโทษ สอรี่หลายๆ แพรเต็มเลยครับ ไอ้ต้นบอนดอกไม้ บอนสีบอนมันบอนนี้ ฮะ เป็นหยัง โอ้ย ปลาอหย่างเต็มหล่องอยู่ ปลาอหย่างมันอยู่ในหล่อง โอ้สีดา สีดาเป็นหน่วยเหรอ มันจับหน่วยเหรอแม่ ต้นมันก็ดี ถ้าต้นมะพร้าวยอดนี่เป็นจั่งซั้นยอดคดเหรอต้นใหญ่ โอ้ผมมีเสียงกล่องเงียบหูเลย พวกน้ำขึ้นสูงเลยจ้ะ เดี๋ยวน้ำขึ้นเอาฮอดพี่แล้ว น้ำใกล้ขึ้นฮอดต้นมะพร้าวแล้ว ต้นนี้ก็โล่งดีเด้ ย่างเบิ่งเขาเบิ่งน้ำครับ เบิ่งเบิด พาเบิ่งเบิด โอ้มะพร้าวคือเป็นจั่งซั้นต้นน่ะ ต้นพญานาค แต่ต้นนี้แตกหน่อ หน่อกำลังงาม ต้นกำลังตาย พญานาค พญานาคก็เป็นจั่งซี้ มะพร้าว โอ้ย ต้องตัดง่านี่ออก บ่ซั้นมัน แหย่กัน ค่อยว่ากัน โอ้ ปลาซิวหลาย ปลาเต็มเลยครับ ย่างเบิ่ง โอ้ ข้าวไฮ่นี่งามอยู่ นี่ไฮ่นี่งามเลย ก็จะมีต้นสโหน่แหน่ ต้นหญ้าแหน่ แต่ก็บ่ถือว่าหนาปานนั้นต้นหญ้า โอ้ เสียงเสีย นอนหาแต่ตื่น โอ้ น้ำเริ่มท่วมแล้ว เป็นได โอ้ คันบ่ตัดคู คันบ่ตัดหญ้าอยู่คูนี่ ย่างบ่ได้เลยเด้ โอ้ เสียงน้ำไหล เสียงน้ำไหล หม่องห้อยก้นไว้ต้น <laughs> ปล่อยน้ำ แม่ว่าปล่อยน้ำ เข้าใกล้ถอกแล้วต้น เดือนหน้าครับ น่าจะเดือนหน้า เฮ้ย โอ้ ปลาตัวใหญ่ ปลาค่อ น้ำขุ่นแล้ว เฮ้ย ปลามันบืนขึ้นมา ปลามันบืนขึ้นน้ำไอ้ โอ้ เบิ่งครับ นี่ข้าวมันใกล้ถอกแล้ว ต้นข้าว นี่ไปเบิ่งข้าวสร้างเต้ย ข้าวเต้ยเป็นจั่งใดแหน่เนาะ ใส่หยังไว้แหน่ บ่ได้ใส่หยังตัด โอ้ ข้าวงามแต่ว่า งามแต่หม่องที่ผมมาสามไป <laughs> เบิ่งอย่างเงี้ย ไอ้ต้นสโหน่บางหันเป็นแตนเลยครับ ไปบ่ได้เลย โอ้ แต่หม่องนี้งามครับ ข้าวสิถอกแล้ว เฮ้ย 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 ข้าวต้นอ้วนแล้ว เบิ่งครับ อ้วนบ่อ้วนก็ขาวอ่องลองเลย ท้องแข็งลองนะ <laughs> ข้าวใกล้ถอกแล้ว มันต้องมีต้นใดต้นหนึ่งแหละที่มันถอกก่อนหมู่ ที่มันเริ่มเห็นเมล็ดก่อนหมู่ <laughs> อีก 3-4 มื้อ มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนี่ ข้าวเป็นเม็ดแล้วครับ แต่บ่ได้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ข้าวมันเริ่มแตกออกจากต้นมัน โอ้ น้ำท่วมเขาแต่ว่า โอ้ ย่างลำบาก โอ้ มื่นมานี่เกมทั้งคนทั้งกล้องเลย โอ้ โอ้ตอนนั้นก็สูงเขากอนะ สูงแบบสูงเลยเขากอกลางๆโอ้มุมนี้ก็งามแต่ละ ถ้าต้นสโนนี่ดิโอ้น้ำไหล โอ้เสียดายเพิ่นบ่ได้นอนนาคือบ่ซั่นผมใส่เบ็ดครับ บ่ซั่นเฮ็ดคลิปใส่เบ็ดแล้วครับน้ำไหลไป ไม่ กล้วยกล้วยกล้วย <laughs> ไอ้ต้นสโนเต็มป่าเขา โอ้โห ก็สิมีดีแน่แต่หม่องที่ให้ผมลก ที่ผมลกดึกกันมา ลกย่อมนี่ แล้วก็แตนถัดไปเป็นแตนบ่รู้ว่ามันไป มันสิไปเป็นบ่ <laughs> โอ้ อันนี้ก็ต้นหญ้าอันนั้นก็ต้นสโน โอ้อันนี้ห้อยหยังนี่ห้อยคนหรือห้อยหยัง เดี๋ยวห้อยคนละ โอ้ยทั้งเครื่องกับมีน้ำไหล ตามไปดู โอ้ นี่ห้อยลกหญ้าไว้ มันโตอหยังน้ำน้ำ ทางนี้ก็มีเขาน้อยหนึ่งครับ เฮ้ยทางบุญงามทางบุญเขางาม ทางห่มๆ แต่ทางนี้หญ้า โอ้เดี๋ยว ปีหน้าถ้า รายได้จาก YouTube เข้ามาพอประมาณนะฮะ ผมสิเอารถ เกียร์นะครับรถเกียร์สมรถไถสมอ่ะดันดินออกเลยครับ ดันดินปั่นคูใหม่เลยปั่นคูน้ำขอบตรงนั้นปั่นคูใหม่เลย เฮ็ดให้มันให้แบบ งามๆกว่านี้กันพื้นที่มันบ่เท่ากันครับเราหญ้ามันหลายหัวหญ้าทั้งใต้ดิน เห็นตอนไอ้ไถกับเตย หญ้าเต็มอยู่รถไถไถก็บ่เข้า <laughs> เดี๋ยวเจอกันครับ เงิน YouTube ได้ก่อน <laughs> โอ้น้ำไหล น้ำไหลน้ำไหล น้ำตกครับนี่ครับน้ำตกบ้านเขา <laughs> น้ำตกน้ำตกโอ้มีแต่ปลา พวกปลาซิวปลาคอหน่อยปลาเข็ง ล้อบางช่วงเกี่ยวเขาแล้วครับ บ่เกี่ยวเขาแล้วดอกช่วงก้อนสิเกี่ยวเขานะปลาขอนครับ ทุกคนต้องเล็งปล่อยน้ำออกจากให้นาเจ้าของ เพื่อให้ได้เกี่ยวเขาง่ายๆครับ <laughs> แล้วช่วงนั้นแหละครับปลาขอนปลาขอน มันสิเหลือเป็นบวกเป็นบวกมาไป ลุยปลาขอนกัน คือยังคลิปที่ผมไปจับปลาดุกตอนฝนตกแรกๆอยู่ไฮพูน <laughs> กลางค่ำกลางคืนจับปลาดุกอยู่ผู้เดียว มันซะ <laughs> คนดูได้จะเป็นพันกว่าเลยนะ พันสองพันผมคนเบิ่งคลิปนั้น โอ้น้ำปิมๆแล้ว น้ำเยอะแล้ว โอ้ย ย่างยากว่ะ จักนาทีแล้วนี่ เฮ้ย กล้องเริ่มมัวแล้ว ลืมเบิ่ง เดี๋ยวผมพักกล้องก่อน เดี๋ยวผมถ่ายอีกที ไป เอาใหม่ครับ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เมื่อกี้กล้องฮ้อนครับ แล้วหน้าจอมันฝ้ามันมัว เอาใหม่ ได้กะคุมาพร้อม <laughs> แม่บอกไปเบิ่งปลาครับ เบิ่งปลาอยู่ทางน้ำ ตาน้ำ ว่าลุงลาวใส่ไว้ ไปเบิ่งครับ เผื่อมันมีปลา โอ้ กล้องสั่นจังหน่อยเด้อ โอ้ จ้างเพิ่นตัดหญ้าเพิ่น <laughs> ถ้าตัดคือตัดสูงเด้อ โอ้ เจ็บขาย่าง บ่ได้ย่างโดน <laughs> อยู่ไอ้พุ่นมีแต่นั่งเล่นคอม แล้วก็ย่างวนไปวนมาในบ้าน บ่ได้ย่างไกล บ่ได้ย่างกระแทกแบบนี้ อันนี้มันมีหลุม เฮ้ย นกอิหยัง ย่างกระแทกแล้วมันเจ็บข้อขา เจ็บข้อเข่า <laughs> ต้องกลับมาย่างดูๆ คือเก่าแล้ว ไปอยู่พุ่นโดนบ่ได้ครับ <laughs> ไปอยู่พุ่นโดนบ่ได้เฮ็ดหยัง แขนขาอ่อนแรง เฮ้ย ปลา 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 น้ำไหลอีกแล้ว มีปลาบืนขึ้นมาบ่ โอ้โห โอเค โอเคเลย ขอลองถอกครับ เฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว ตัดหญ้าก็บ่ทันละ เขาถอกแล้ว โอ้ ไฮ่ที่เขาจับปลาดุก ไฮ่ที่ผมลงไอ้คลิปดำนากับผู้เฒ่าหลายๆ คนน่ะ ที่แม่จ้างคนมาดำนาซอย โอ้โห ใยแมงมุม ย่างผ่านตอนไหนวะ ใยแมงมุมเต็มหน้าเลยวะ แหม โคตรฮก <laughs> มันมีทางให้ไปบ่ล่ะ เฮ้ย ไปคูสาดีกว่า โห เย็ดโด อย่างลึก โอ้ย เกือบหมุน เกือบหมุน <laughs> เหยียบน้ำมึนๆ เลย โอ้ยเนาะ เกือบกินตีนตัวนี้ โอ้ เขานำขอบขอบพืชสูงงามดีเด้อ สูงงามดีแท้ หมู่นี่ โอ้ เป็นกอ เป็นกอ รถเกี่ยวเขาบ่ได้ครับหม่องนี้ ใส่มือเกี่ยว โอ้ ลืมเบิ่งทาง จะเป็นหัวตำคัน <laughs> นะครับ ไหนดูสิ แกใส่อะไรไว้ จะมีปลาสักตัวไหม <laughs> มีฮอยปลาบืนบ่นี่ นี่มันเป็นท่อทะลุ หากัน ปลาน่าจะออกจากสาไปแล้ว <laughs> โอ้โห สอดส่องดูก่อน นี่หมองไฟ ว้าว ผมตั้งกล้องไว้เทิงนะครับ ผมบ่เอากล้องลงไปนำ <laughs> เดี๋ยวกล้องตกน้ำ เฮ็ดแล้วก็เอาลงไปถ่าย โอ้ ลงจั่งใด มีอะไรไหม มีปลา ปลาน้อย ทรงปลาซิว ไปเบิ่งทางนู้น ไปเบิ่งทางนู้น เออ เห็นบ่ เออ ปลาซิว กับกุ้ง กุ้งหลายอยู่ พอได้ทอด กุ้งได้อยู่ พอได้กินอยู่ เอาออกจั่งใดล่ะ มันต้องเอาออกจั่งใด นี่ล่ะ รถผู้ใดมาจอด จอดพิจารณา ว่าข้อยลักปลาคนน่ะ <laughs> มันจอดว่าข้อยลักปลาคนน่ะ นาข้อย มาลัก ลักเจ้าของ แล้วคนอื่นมาลักปลาข้อย เองไป เองแน่นอน โอ้ มาลุ้นกัน โอ้ กุ้งหลายอยู่ โอ้ย ได้ทอดแลงอยู่ครับ ได้ทอดแลงอยู่ ได้ทอดแลงอยู่ ใส่น้ำสักหน่อย ตั้งไว้ เดี๋ยวเฮ็ดคืนคือเก่าครับ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เป็นคนบอกพื้นละ บักห่านี่รักษาคนแท้ๆ <laughs> บักห่านี่รักษาเขาแท้ๆ เพิ่นเว้าพื้นนะ หาวิธีขึ้นก่อน โอ้ย พังมัน โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วโอ้เปียกมันยอดวะ ได้กุ้งครับกุ้งไม่ตัวงามเลย มึงกุ้งกับปลาซิว เออเห็นไหมโอ้กุ้งไข่ กุ้งเต็มเลยโอ้ตัวใหญ่อ่ะ กุ้งไฟครับกุ้งไฟ ไปเอากลับเถียงนากันดีกว่า แสดงว่า ไอ้ลุงเรามายามแต่เช้าๆแล้ว ลุงเรามาเก็บปลาแต่เช้าๆแล้ว เขามาสายไง เขาเลยบ่ได้หยัง โอ้น้ำเต็มสานี่เลย น้ำเต็มสาเลย อันนี้สาเก่าครับสา เกิดมาก็เห็นเลยครับสานี่ <laughs> เลิกครับเด่นมาหลอบอีกทีนึงครับแมคโครหลอบอีก นี่เฮ้ยเห็ดเงี้ยนี่ มันคืออะไร เห็นมั้ย แป๊บนึงครับ เห็นไหมเฮ้ย มันคืออะไรอย่าง เต็มเลยครับ เดี๋ยว เต็มเลย โอ้ มันคืออย่างเอาฟาบอน แต่ต่อ จากตัวนี้ กลับบ้านกันดีกว่า อยู่นี่โดนบ่ได้ คันขาแล้ว ขาลายหมดละ โอ้ ยากยาก มา เพื่อนได้คลิปนี้ เลี้ยวๆสดๆครับคลิปนี้ มาหอดขอนแก่นมือแรกก็ลงงานเลยครับ ลงงานอย่างออบน้าเลยครับ <laughs> โอ้แดดเริ่มออกแล้วตอนนี้เวลาประมาณ จะน่าจะ8-9 โมงแล้วครับ เขามาเบิ่งเขาพามาเบิ่งเขา แล้วก็ได้มายามปลานิดหน่อยแต่ได้กุ้งบ่ได้ปลา <laughs> ได้ ปูสองตัว ประมาณนี้ครับ คลิปนี้พามายางเล่นหน้าเลย ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย